จริงๆชาวพุทธไม่ควรจะมี นะ บ้านไม้เล็กๆมุมบ้านเอาไว้ไหว้เอาไว้ เดินผ่านก็เคารพสวัสดีครับสวัสดีครับ มีเทวดาอยู่หรือ เราเคยเห็นไหม ใช่ไหมมีใครยืนยันแต่พระศาสดาเนี่ยทรงตรัสว่าเทวดาเนี่ยเขาได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์เทวดาที่ไหนจะมาอยู่บ้านไม้เล็กๆเก่าๆนะ เวลา เรือนพวกเนี้ยไปอยู่ตามร้านค้าไม่มีใครไหว้เลยแต่พอเอามาปักที่บ้านปั๊บเนี่ยโอ้โหมีคนไหว้เลยเป็นระเบียบอันเดียวกันหมดเลยผ่านจะต้องสวัสดีครับสวัสดีครับกันหมดเลยใช่ไหม พระพุทธเจ้าสอนไหมเราเคยกลับไปเช็คไหม เทวดาเคารพมนุษย์ ผู้มีศีล อุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ ท้าวสักกะยังประนมมือไหว้ไปทุกทิศ เดินลงมาจากเวชยันตรปราสาทมาตลีเทพบุตรถามว่าท้าวสักกะไหว้ใคร พระพุทธเจ้าเนี่ยเล่าให้ภิกขุฟัง บอกท้าวสักกะก็ตอบว่า ไหว้มนุษย์ผู้มีศีล นะ ไหว้นักบวชผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์อย่างนี้นะ ไหว้อุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรม ไหว้พระเสขะไหว้พระอเสขะไหว้พระพุทธเจ้าเห็นนะ ก็ประนมมือไหว้ไปทุกทิศไม่เห็นต้องมีตัวแทนอะไร